โอ้ยยอย สมองของคุณอาจทำงานได้สุดยอดสุดในช่วงวัยที่คุณคิดไม่ถึงเลย และข่าวนี้พร้อมจะพลิกมุมมองเรื่องอายุของคุณไปเลย แต่อย่าเพิ่งรีบสรุปนะคะ เพราะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ผมขอเล่าข่าวดีๆจากผลวิจัยล่าสุดที่อาจทำให้คุณยิ้มได้กว้างขึ้น โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆวัยทำงานช้าหรือวัยทองที่กำลังสงสัยว่าสมองของตัวเองยังคมชัดอยู่หรือเปล่าลองนึกภาพดูสิ ในขณะที่ร่างกายของเราอาจแข็งแรงสุดๆในวัยหนุ่มสาวความยืดหยุ่นของผิวก็สุดสวย และความเจริญพันธุ์ก็ถึงจุดสูงสุดแต่สมองของเรา มันกลับพัฒนาและทำงานได้ดีที่สุดในช่วงอายุที่มากกว่านั้นมาก และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะสังคมมักเน้นแต่การชื่นชมวัยหนุ่มเท่านั้น แต่ความจะ ริงอาจเป็นอีกแบบหนึ่ง จากการศึกษาวิจัยที่น่าสนใจซึ่งตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Intelligence นักวิจัยได้วิเคราะห์ข้อมูลจากหลายแหล่ง เพื่อเชื่อมโยงระหว่างอายุกับความสามารถต่างๆของสมองเช่นการให้เหตุผลอย่างมีตรรกะความจำที่รวดเร็วความเร็วในการประมวลผลข้อมูลความรู้ความเข้าใจทั่วไป และแม้แต่สติปัญญาทางอารมณ์ที่ช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกได้ดีขึ้นดร.จิลอี กิกเนอร์รองศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเวสินได้แบ่งปันข้อมูลนี้ผ่านเว็บไซต์ The Conversation โดยระบุชัดว่าสำหรับคนส่วนใหญ่สมรรถภาพทางจิตใจ ได้ย่อรวมจะถึงจุดสูงสุดประมาณอายุ 55-60 ปี และหลังจากนั้นอาจเริ่มลดลงเล็กน้อยเมื่ออายุ 65 ปีก่อนที่จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่ออายุ 75 ปีขึ้นไปเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงการวิ่งมาราธอนสิวัยหนุ่มอาจเร็วแรงแต่ในวัยกลางคนคุณอาจวิ่งได้คงทนและฉลาดมากขึ้นเพราะมีประสบการณ์มากมาย และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้นเพราะทีมวิจัยยังสำรวจลักษณะบุคลิกภาพหลัก 5 ด้านซึ่งรวมถึงการเปิดเผยตัวเองต่อผู้อื่นความมั่นคงทางอารมณ์ที่ไม่เอาแต่ใจความรอบคอบในการตัดสินใจความเปิดกว้างต่อประสบการณ์ใหม่ๆและความเห็นอกเห็นใจที่เอื้อเฟื้อพวกเขาพบว่าด้านเหล่านี้หลายอย่างกลับพัฒนาและถึงจุดสูงสุดในช่วงวัยสูงอายุมากขึ้นโดยเฉพาะความรอบคอบที่อาจสูงสุดราวอายุ 65 ปีและความมั่นคงทางอารมณ์ที่โดดเด่นสุดในอายุประมาณ 75 ปีนอกจากนี้การให้เหตุผลทางศีลธรรม moral reasoning ซึ่งคือการ ตัดสินใจอย่างถูกต้องตามหลักจริยธรรมและความสามารถในการต่อต้านอคติทางความคิด cognitive bias ที่ช่วยให้เราไม่ถูกหลอกด้วยความคิดลำเอียงก็อาจเติบโตต่อเนื่องไปจนถึงวัย 70-80 ปีเลยทีเดียวลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆเช่นคุณอาจเห็นว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือเพื่อนๆวัยนี้มักให้คำแนะนำที่รอบด้านและเป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะพวกเขาผ่านอะไรมามากมายแล้ว แต่ไหนๆก็พูดถึงความสำเร็จนะคะและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามเพราะเหตุใดผู้นำทางธุรกิจการเมืองหรือแม้แต่ผู้มีชื่อเสียงในสาธารณะหลายคนถึงประสบความสำเร็จในช่วงวัย 50-60 ปี ดร.กิกเนิร์กอธิบายว่ามันอาจเป็นเพราะสมรรถภาพทางจิตใจในช่วงนี้ถึงจุดสูงสุดโดยเฉพาะความสามารถในการตัดสินใจใช้เหตุผลอย่างมีระบบและจัดการทีมงานได้อย่างชาญฉลาดแม้ว่าความสามารถบางอย่างเช่นความเร็วในการคิดจะลดลงตามอายุแต่ก็ได้ถูกชดเชยด้วยทักษะใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นเช่นการตัดสินใจอย่างรอบคอบการไตร่ตรองอย่างเป็นขั้นตอนและการ เข้าใจจิตใจของผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นกุญแจสำคัญในการเป็นผู้นำที่ดีตัวอย่างเช่นลองคิดถึง CEO หรือนักการเมืองชื่อดังหลายคนที่เริ่มสร้างผลงานยิ่งใหญ่ในช่วงนี้ พวกเขาอาจใช้ประสบการณ์ชีวิตมาผสมผสานจนทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น อย่างไรก็ตามและนี่คือจุดที่มันเริ่มกลายเป็นเรื่องถกเถียง เพราะแม้วิจัยจะชี้ให้เห็นข้อดีของวัยกลางคนและผู้สูงอายุ แต่การเลือกปฏิบัติในตลาดงานยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ โดยกฎหมายคุ้มครองสิทธิแรงงานสูงอายุในสหรัฐตั้งแต่ปี 1967 ห้ามเลือกปฏิบัติต่อผู้มีอายุ 40 ปีขึ้นไปในเรื่องการจ้างงานการเลื่อนตำแหน่งหรือการฝึกอบรม แต่ในความเป็นจริงการเลือกปฏิบัตินี้ยังเกิดขึ้นบ่อยๆ จากการสำรวจของเว็บไซต์ Resume พบว่าเกือบ 90% ของแรงงานอายุ 40 ปีขึ้นไปเคยเจอปัญหาเรื่องอายุและเกือบครึ่งยืนยันว่านายจ้างมักให้โอกาสกับคนหนุ่มสาวมากกว่าบางองค์กรมองว่าพนักงานวัย 50 ก่อนๆเป็นการลงทุนระยะยาวที่ไม่คุ้มค่าอีกทั้งอาชีพบางอย่างเช่นนักบิน หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศยังมีกฎเกษียณอายุไม่เกิน 65 ปี ซึ่งอาจทำให้หลายคนรู้สึกว่าวัยนี้ถูกมองว่าเป็น ภาระ มากกว่าคุณค่าแต่คุณคิดไหมว่าการมองเช่นนี้ยุติธรรมหรือไม่ มันเป็นการตัดโอกาสคนเก่งๆเพียงเพราะอายุหรือเป็นการปกป้องความปลอดภัยจริงๆ นี่คือประเด็นที่อาจจุดประกายความเห็นแตกต่าง สุดท้ายนี้และนี่คือส่วนสำคัญที่สุดที่หลายคนอาจไม่รู้ ดรกิกเนิร์กย้ำว่าความสามารถทางสติปัญญาไม่ได้ขึ้นกับอายุเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับสุขภาพกายและการฝึกฝนได้เขาเรียกร้องให้มีระบบประเมินความสามารถจริงๆแทนการตัดสินจากอายุคนเดียวและยังกล่าวว่า ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดหลังจากช่วงวัยที่สังคมมักเรียกว่า ขาลง บางทีเราควรหยุดมองวัยกลางคนเป็นช่วงถดถอย และมองเป็นช่วงพีคของชีวิตแทน เป็นไอเดียที่น่าสนใจใช่ไหม เพราะมันอาจพลิกมุมมองเราเองได้เลย ลองนึกถึงศิลปินหรือนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างผลงานชิ้นโบแดงในวัยหลังๆ เพื่อให้สมองของคุณแข็งแรงยาวนาน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำการรับประทานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนที่เน้นผักสดผลไม้หลากสีถั่วต่างๆ และปลาที่อุดมด้วยโอเมก้า-3 ซึ่งช่วยป้องกันโรคสมองเช่นอาหารทะเลหรืออะโวคาโดที่เพิ่มความจำได้ดี อีกทั้งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นเรียนภาษาหรือหอบริการงานอดิเรก ก็ช่วยให้สมองคงความเฉียบคมได้ยาวนานตัวอย่างเช่น ลองเริ่มด้วยการเดินในสวนสาธารณะ เพื่อกระตุ้นสมองหรืออ่านหนังสือแนวคิดใหม่ทุกสัปดาห์ มันไม่ยากเลยจริงๆ แล้วคุณล่ะ คุณเห็นด้วยกับผลวิจัยนี้หรือไม่ วัย 55-60 ปี เป็นช่วงพีคจริงๆ ตามที่กล่าว หรือมันแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล และการเลือกปฏิบัติด้านอายุในงาน มันควรถูกแก้ไขอย่างไร บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ อยากรู้ว่าคนอื่นๆ มองอย่างไร และบางทีเรื่องนี้ก็อาจจุดประกายการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้นะ New York Post https://nypost.com/ The Conversation https://theconversation.com/